สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวตัวอาหารนะครับ เป็น อาหารแห้งเป็นธัญพืชอบมากกว่านะครับธัญพืชอบนะครับ ก็ เป็นของกองทัพจีนใช้อยู่นี้นะครับรถวันที่4เดือน วันที่4เดือน6ปี2009นะครับ ก็ ประมาณ 7 เดือนนะครับกว่าจะมาถึงไทย รถมันก็จะปนๆกันมานะครับแล้วก็อยู่ระยะประมาณนี้ เลขรถนะครับก็จะมีอยู่ตรงนี้นะฮะ 2009 0604ก็มี03บ้าง02บ้างนะครับ นี้นะครับเปิดหน้าห่อมาก็จะเป็นรูปทหารนะครับถือมีด นะครับ ก็บอกว่า250กรัมนะครับน้ำสุทธิ โปรตีน17กรัม ไขมันนะครับ 61.3 กรัม คาร์โบไฮเดรต152 กรัม นะก็รวมกันแล้วก็ขาดไปประมาณ 18-19 กรัมก็น่าจะเป็นพวกน้ำนะครับความชื้น ให้พลังงาน 5,273 กิโลจูลนะครับอันนี้เป็นชื่อบริษัท เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะขออนุญาต ถือกล้อง กับหัวนิดนึงนะครับแล้วก็ดูเห็นอยู่แหละ เห็นนะครับ จะมาแกะกัน นะเอาของออกก่อน มองเห็นนะครับ รีวิวกันแบบบ้านๆเลย อยู่ในถุงฟอยล์นะครับอย่างดีเลย มาเป็นอาหาร แกะออกมานะครับนี่1ชิ้น มี2ชิ้นนะครับ ด้านในมีอีก2ชิ้นรวมเป็น4ชิ้น4ชิ้นหนัก250กรัมนะครับก็แสดงว่า ชิ้นหนึ่งนี่ก็หนัก125นะครับ ชุดนี้หนัก125ก็ต่อชิ้นก็คือ ประมาณ75 65กรัมไหมนะครับ 62.5 กรัมนะครับโทษทีนะ ก็ลองแกะออกมาดู นะครับ ลองแกะออกมา เป็นพลาสติกห่อไว้นะครับ แกะออกมาลักษณะเป็นผงๆนะครับเป็นแท่งแต่ก็ ไม่แข็งนะครับดูแล้ว ไม่แข็งสักเท่าไหร่นะ ไม่แข็งสักเท่าไหร่นะครับแต่ก็ มีความเกร็งอยู่นะครับเดี๋ยวจะลองหักดูนะครับว่าหักได้ไหม อ้าวหักง่ายครับ เหมือนธัญพืชนะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดู กัดดูแล้วนะครับ ของยุ่ยๆนะครับ รสชาติ จะเหมือนขนมตุ๊บตับบ้านเราก็ไม่ใช่นะครับ มันจะมีรสชาติของนมอยู่ในนี้ด้วย รสชาติของนมแล้วก็ รสชาติของเกลือนะครับเค็มๆเกลืออยู่นะครับเพราะเกลือนี่ก็จำเป็นนะครับในการ ในอาหารนะครับถ้าไม่มีเกลือเนี่ยก็จะ ลำบากหน่อยนะครับ ตัวนี้4ก้อนนี้ก็ให้พลังงานเพียงพอสำหรับ1วันนะครับถ้าขนาดนี้นะ ก็เหมาะสำหรับ ช่วงเวลานะครับ ฉุกเฉินนะครับ เข้าป่าเข้าดงอะไรเงี้ยแหละนะเจอ ภาวะ วิกฤตต่างๆนะครับพายุเข้าน้ำท่วม อะไรต่างๆที่ต้องเก็บตัวนะครับ ก็โอเคทีเดียว อร่อยครับถ้ากินได้กินง่ายผมว่า กินง่ายกว่าตัว MRE ของอเมริกาที่มันเป็นอาหารเป็นชุดๆซีกนะครับอันนั้น รสชาติมันจะจืดๆเลี่ยนๆคาวๆแล้วกินยากนะครับอันนี้กินง่ายมากเลย นะเดี๋ยวเรามาดูกัน นะครับที่หน้ากล่อง ก็ ลังถังหนึ่งเนี่ยก็5 กิโล นะครับแล้วก็มีรายละเอียดต่างๆอยู่อย่างนี้ นะ ก็ใช้ได้ทีเดียวนะ ลองกินดูแล้วตะกี้ครับ ส่วนประกอบก็น่าจะมีถั่วนะครับมีถั่วมีพวกข้าวบดต่างๆนะครับกินกรุบกรับกรุบกรับเลย อร่อยครับใช้ได้ ใช้ได้เลยกินง่ายนะถ้าเทียบกับตัว MRE ของอเมริกานะ Ready to Eat ของอเมริกานะผมว่าอันนี้อร่อยกว่าเหมือนกินขนม นะ ก็เอามารีวิวให้ดูกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ